30เอาอยู่ ยาว
ไล่ไฟใหม่กล่องใหม่ครับวันนี้
เนี่ยเราต้องเฮ็ดแถบใหม่
แถบด้วย
เนี่ยไอ้แถบมันสั่นนะ
แต่คือว่ามันแค่พันเฉยแต่ว่าจังหวะมันบ่ได้อีก
นี่ประกอบ พอดีก็โยกขาขึ้นก้อนนึงก็
แต่ว่าขาเล็กที่มันเอาไว้ผมอ่ะที่ผมเสียมันอ่ะมันยาวกว่าอันที่ว่านี่ดิ ขาเล็กมันยาวกว่า
แล้วแถบมัน
นี่มันไม่กับสาย
ขาเล็กมันอ่ะ แต่ผมซื้อขาเนี่ยมันอีกมันอาจจะใช่ไหมขาเนียมมัน
ของมันอ่ะ
เนี่ยขาห้องมีเนียมมัน
ว่าไงถือของทุกอย่างอ่ะ ที่มันตั้งมา
ถึงเลย
นี่มีภาษาใช้กองอีเขาหรอครับเนี่ย
มีเงาหมาแล้วก็ไป แล้วก็1.2แล้วก็ยังอีก
มีคนกล่อง E แต่ว่าผมกล่องเดิมอยู่เลย
กล่องเดิมอยู่สตาร์ทมือเนาะผมก็มองหมดอ่ะ
สตาร์ทมือแค่นั้นเหรอพี่อย่าไปขิงเลย
ตึงตึงตึงแล้วงงเหรอเพราะงงเหรอ
รุ่นไหนวะเนี่ย
ตอนได้ขิงอยู่
ว่าเปิดกุญแจแล้วคนหมู่เรื่องยังมันทำตากดตกใจเลยรถสตาร์ทติด ตกใจเลย
งงเหรอเอ๊ะทำไมเอ็นนี่ผมสตาร์ทมือวะ
ใส่เกียร์ไป
ถ้าใส่เกียร์มันติดปะ
ดับ
ก็ไปเลยเหรอพี่
ซ้ำกันก็มัน
แต่ที่ขึ้นรถยนต์น่ะสตาร์ทติดกับคุณดับเลย
ผมน่ะนี่โอ้เพจไม่ไหม เนี่ยเคยขี่เดิมๆเนาะมันยกคันเร่งไว้บ่ล่ะสตาร์ทอ่ะ วันนี้มันสตาร์ทจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดไปขามกองพื้นแล้วยีหันออกลูกไหมว่านอนยางเลยเบิ่งดีขามกองพื้นเลยเหรอปล่อยผัวไปนี่โอ้ปอโอดแม่งเยี่ยงง่ายหมดเหรอ เบิ่งดีดี
บิดเรียนเลย
เนี่ยเคยขี่เดิมๆนะวันนี้พอเวลาขี่มา
ตัวมันติบิดตัวมันติออกได้ดิ
เนี่ยยกคันเร่งจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เลยเหรอ ยิ้มเลยเว้ย ยิ้มเลยเว้ย ยิ้มเลยเว้ย
เริ่มมีรอยยิ้มครับเจ้าของรถ
ยิ้มเลยเว้ยยิ้มเลยเว้ยน้องเว้ย
กำลังเนียนดูถ่ายคลิปด้วยกำลังเนียนดู
เอา
ได้แล้วครับว่า
หางมา
เกียร์ พี่เกียร์อะไร
ได้แล้ว
เกียร์อะไร
เกียร์สี่เกียร์สาม
เกียร์อะไร
สองเกียร์นะ สองเกียร์เกียร์สาม
โอ้ยเกียร์สี่เหรอตัวกูมั่วนะ
ดึงสองเกียร์เกียร์สามตัว ดึงสองเกียร์ไหม
ล่มเลยเหรอ ว่าง
ว่าไง
หมุนหล่อบนตัววางวางไหม
ว่าดึงสอง บอลโยกเลย รถเพื่อรถ รถ
พี่มันยังเกียร์เด้งอยู่ไหมคะเนี่ย
เหมือนเดิม
สอง สาม
โอ้
โอ้โหอยู่กันหลายคนไม่จับช่วยกันอย่างว่า
มามา พี่
เอาหมุน
ตัดมือตัดมือ นี่แหละตัดมือ
โอ้ยหลงว่ะ มันสตาร์ทแต่ว่าเนี่ย
ใส่เกียร์สี่ดู
เตรียมฟองเลย ไหล
มีเสียบก้อยไปแล้ว
ไปแล้ว
เสียบแล้ว
เอาถังแท้ถังแท้ซุป
บ่ติดว่ะ
นี่น้ำมันมาเลย น้ำมันในกระบุ
คือยังไม่มีไฟเลย
น้ำมันในกระบุสิบ่มีเด้
นี่นะมันกระบูทับเทอร์ตัดนะ
วิ่งไหนแตกเปรียอยู่
เอาถังซุปอยู่มั้ง
อ๋อก็ใส่ถังไป
เอา
ท่าน อีท
อืม
คือถูกแล้ว
แสดงมันขึ้นนั่นบ่แล้วมันนี่บ่แข่งกันบ่เพี้ยน
กินแจกว่ากิน ปล่อยหมูไหมเป็นร่มหมอกฟูฟูซื่อๆไหม เออ เพื่ออะไร
สมบอกเลย
เออเป็นตะร่มหมอกสามเทียมขึ้น
เนี่ยเนี่ยมันเสาก็ได้สองรอบ
ฟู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 เอ้า
มันสมมันเรื่องสมเรื่องห่อนยามันเสียนะเต็มแล้ว
แล้วออกมาหนึ่งคำดอก เนี่ย
จับเลยไหม ก็โดดว่ะ โอ้แข็งแล้ววะ
ไม่แม่นบ่เลย
โยโย
เดี๋ยวเอาเลยเอาระยะกัน
พี่ว่าในอีสานตอนนี้รถมันเครียด
โอ้โห
เอา
ไม่ติดครับ FC
เต้นละบัมบัมบัมบาดัมบัมบัม
เอาเปลี่ยนแล้วตามเมื่อกี้ไปซื้อ ยังเมื่อกี้กาเลย
ไม่นั่งหรอกเด้อ
อ๋อคือบ่มีดิ
หมุนรอดูก่อนรอหมุน อ๋อบ่มีว่ะ
มีปะ
ไม่มี เอาตอนแรกคือมีอยู่อ่ะ
มาบอดวะบ่บอด
ตอนแรกนี่บ่ได้หมุนแฮงเลยหมุนซะนี่ ไปแปะไปแปะเลย
คิ้วขาด
ตัวนี้ไม่มี
อ่านไม่ขาดไม่ขาด
ขึ้น เสียงอะไรเมื่อกี้ กล่องมีเสียง
รู้จักอะว่ามีตัวไหน บ่ขึ้นหัวเลย ออกหัว
นี่ เส้นขาวแดง ขอบล็อกเบอร์12
สายไฟขาดครับ เพราะว่าพื้นที่มันเล็กครับ แบตเตอรี่เลยบีบสายไฟขาดครับ
อุ๊ยนี่ไงช็อตยังไม่ได้ทำอะไรเลยดิ
ฮะ
ช็อตเลยเนี่ย
เอาเป็นอะไรอีกอะ
เอ้า โอ้
เป็นไรอ่ะ
สายไฟมันลงกาว
ต้องเปลี่ยนถาดใหม่ แบตมันไม่ได้อยู่ในถาด
ขาดแล้วฟิวอะ
หาดิ
ซื้อเลย
สวย
ร้านวงเวียนนะไอ้ร้านเนี่ย ไฟแดงเนี่ย
เดี๋ยวนั้น นี่ไฟฟ้าทางพุ่งเลย
ตัว5 บาท ไปกับบ้านง่ายแท้เนาะลูกพี่
ผมยังไม่ทำงานไหนเลย ที่ว่า
มีสองตัวใช่ปะ
บอก นี่ไม่รู้แต่ เรื่องยังมีทางเปิดเย็บนี้ บอกเปิดไฟแช็กนี่แหละเปิด
อยู่นี่
ฮะ
ตัวต้นเหตุ
ไหน
นี่
เออว่ะ ก็มาแช่ตัวที่วิ่งไม่ได้เป็นเพราะอันนี้
ช็อตกับ ช็อตกระถาดเลย
ช็อตกระถาดนี่แหละ
เพราะวะ สายอะไรพี่
แต่ไฟแหละ ไฟแล้วมันลงดินที่มันลงกาว
กล่องมันเกี่ยวกันไหมกล่องมันขี่ไปเนี่ย ไม่น่าเกี่ยวนะ
ช็อตกล่องเพราะว่ามันช็อตฟิวก่อนดิไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าเหรอผ่านฟิวก่อน
ไม่ตอนแรก
ตอนแรกคือมากว่ะ
เออ
มันก็ตี
ตอนแรกไอ้ฉนวนอ่ะยังบ่ขาดเนี่ยใส่ไปมันก็คือขาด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 
มาใกล้ๆหน่อยได้ไหม
เอาอย่างไหนดีเจ้าของรถ
ยัง
ซ่อม
ซ่อมมันไหน
นี่แหละซ่อมสายให้มันดี
สมใจ
ครับ
เดี๋ยวอันเป็นสายตัวนี้เถอะเว้ยกล้องเต็มไม่ได้กล้องนั่นน่ะ
แมน
ไม่
ไม่เกี่ยว ต่อยมาเต็มอยู่แล้ว
แล้วบ่ได้เฮ็ดนี่ให้ปาก
ไม่รู้พี่อยากเห็นหน้ากัน
เฮ็ดเป็นวะ
ขาดจริงไงพี่ขาดจริงผมเชื่อนะ
อ่ะมืดค่ำแล้ว FC
เอามาแม่ตั้งแม่ ยาวๆ
ว่าเดี๋ยวแม่มา เวลาเย็น นี่แม่พันอะไรภูมิใจแต่ว่าได้เงินแบ่งพัน
อ๋อเทสไฟครับ มาหรือเปล่าอ่ะ ก็เงียบอยู่
เส้นนี้แหละ
พบสาเหตุแล้วครับ กล่องไฟหลับครับผม
ว่าแล้ว
ไล่ตั้งนานครับ
เนาะสุดท้ายได้กองพูท่านเลย
ก็ต้องใส่คีย์ไปก่อนแล้ว
กองชมพู่เหรอ
<laughs>
ไม่ได้
2 ก็ 2,000 ตัว
สิไม่ได้ขายของพูด
เหมือนเดิมเลย
สิไม่ได้ขายของยังพูด
อันนี้ก็เขียนไปขึ้นไม่ติดเลยเขียนตัวนี้
โอ้ยเหตุเป็ดมากกองกุหลาบทำ
ช็อตเลย
มันหาเปลี่ยนเลย
สอบคนสวย2021
แก้วยังอยู่
สรุปว่ากล่องหลับครับ คงต้องเปลี่ยนกล่อง ตอนนี้ก็มืดแล้วครับ
มันช็อตโค้งพี่
เกือบทุ่มแล้ว
ใส่เดี๋ยวเอามา
มองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้
มันมีไหม
หล่นแล้ว
มันหนักกว่าอันนั้นหนักกว่าอันนี้
อันนี้หนักกว่าอีกกองใหญ่ๆเนี่ย
ใช่
มือผมสั่นเลยผมขับรถผมสั่นเลย
มันบู้น้อย เวลาคอมันน้อยน้อยกว่าอันนั้น
อันนั้นแรงจริงยอมเลยเหมือนขี่ไฟอ่ะนั่นน่ะ
จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ